ผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาสที่ หนึ่ง ถึง สอง กระบวนการเสริมสร้างศักยภาพคุณวุฒิจากอาชีพเพื่อยกระดับการศึกษา จัดทำโดยนายสุเมธ ตาวตาครูส่งเสริมการเรียนรู้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาสาว นางภาวิกาดาวนันท์ครูส่งเสริมการเรียนเรียนปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลผาสิงห์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน โดยได้รับคำชี้แนะและเป็นที่ปรึกษาในการจัดทำผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ครั้งนี้จากนายกิติพงษ์กาลัง ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน นางลัดดาวันหงสนันตำแหน่งครูส่งเสริมการเรียนรู้ นางสาวสุภัสราคุณาวิวัฒน์ ตำแหน่งครูและนางสเวนีมาส่งตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านเป็นสถานศึกษาแห่งเดียว ในจังหวัดน่านที่จัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาของประชาชนสนใจในการยกระดับคุณภาพชีวิตส่งผลให้ผู้เข้ารับการประเมินการเทียบระดับการศึกษาสำเร็จการศึกษาเป็นจำนวนมาก สามารถทั้งนำวุฒิทางการศึกษาไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ทำให้ยกระดับคุณภาพชีวิต ในสังคม และยกระดับคุณวุฒิตามระดับในตำแหน่งหน้าที่การงาน รวมถึงค่าตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ก่อนอื่นเรามารู้จักกับการการเทียบระดับการศึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ก่อนนะครับ ขอแนะนำยอดมนุษย์ โอกาส
สวัสดีครับผมโอกาสณสกรระดับอำเภอเมืองน่านครับผมการเรียนรู้รูปแบบการเทียบระดับการศึกษาหมายถึงการนำผลการเรียนความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษานอกระบบที่จัดเป็นหลักสูตรเฉพาะหรือหลักสูตรฝึกอบรมตามความต้องการของเป้าหมายและการศึกษาตามอัธยาศัยการฝึกอาชีพหรือจากประสบการณ์ทำงานมาประเมินเพื่อเทียบระดับการศึกษาระดับใดระดับหนึ่ง การเทียบระดับการศึกษาจะแบ่งระดับการศึกษาออกเป็นสามระดับได้แก่ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระยะเวลาการเทียบระดับการศึกษาแต่ละระดับชั้นจะใช้เวลาหนึ่งภาคเรียนของแต่ละปีการศึกษา ผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สาม ไม่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษาซึ่งกำลังศึกษาในสถานศึกษาในระบบและนอกระบบการศึกษา สี่ มีประสบการณ์และประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่ที่จะเข้ารับการประเมินไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี หลักฐานการสมัคร หนึ่ง รูปถ่าย หนึ่ง นิ้วจำนวน สอง รูป สอง สำเนาทะเบียนบ้านตนเองจำนวน สอง ฉบับ สาม สำเนาบัตรประชาชนจำนวน สอง ฉบับ สี่ สำเนาหนังสือสำคัญแสดงวุฒิการศึกษาจำนวน สอง ฉบับ ห้า แผนที่แสดงที่ตั้งสถานประกอบอาชีพหรือสถานประกอบการพร้อมทั้งหลักฐานหนังสือรับรองแสดงการประกอบอาชีพหรือการทำงานในสถานประกอบการอย่างน้อย หนึ่ง ปี ส่วนขั้นตอนการเทียบระดับการศึกษามีวิธีการเรียนอย่างไร การเทียบระดับการศึกษาจะใช้วิธีการที่เรียกว่าการประเมินเทียบระดับการศึกษามีวิธีการดังนี้ผู้ที่จะได้รับการประเมินเทียบระดับการศึกษาต้องผ่านการตรวจสอบหลักฐานต่างๆให้ครบถ้วนและมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ก่อนหลังจากที่ได้ผ่านการตรวจสอบหลักฐานผ่านแล้วสถานศึกษาจะนัดเข้ารับการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ชี้แจงวัตถุประสงค์วิธีการประเมินและการจบหลักสูตร ขั้นตอนการประเมิน แบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง จัดทำแฟ้มประมวลประสบการณ์ โดยการจัดทำเอกสารที่นำเสนอข้อมูลความรู้ความสามารถและมวลประสบการณ์ในอาชีพของตนเอง สอง ประเมินเชิงประจักษ์เป็นการตรวจสอบร่องรอยหลักฐานการปฏิบัติจริงโดยจะมีคณะกรรมการลงพื้นที่ไปยังสถานที่ทำงานหรือสถานที่ประกอบการ สาม ประเมินมิติความรู้ความคิดเป็นการประเมินโดยการทดสอบด้านความรู้ความคิดหกมาตรฐานโดยการสอบวัดผลประเมินผล และสุดท้ายหลังจากผู้เข้ารับการประเมินมิติความรู้ความคิดผ่านแล้วจะได้เข้ารับการการสัมมนาวิชาการซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้และสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาด้วยกันและเป็นเงื่อนไขของเกณฑ์การผ่านการประเมิน
ใช้ วุฒิทางการศึกษานะครับ ไปใช้ใน
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับการเทียบระดับการศึกษาจะมีค่าใช้จ่ายระหว่างเรียนด้วยนะคือมีค่าสมัครจำนวน สามพัน บาทและรวมกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องออกเองในการเข้ารับการสัมมนาวิชาการทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้ารับการประเมินเทียมระดับในแต่ละครั้งเพราะจะเป็นค่าใช้จ่ายอาหารและที่พักซึ่งจะใช้เวลาสามวันสองคืน ค่าใช้จ่ายสำหรับการเรียนเทียบระดับในแต่ละครั้งค่าใช้จ่ายอาจสูงใช่ไหมครับแต่ถ้าเทียบกับวุฒิการศึกษาและระยะเวลาที่เรียนนั้นคุ้มค่ามากนะครับ จึงเหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่มีงานประจำและมีรายได้เพราะจะนำวุฒิการศึกษาไปปรับกับการเพิ่มเงินเดือนหรือเลื่อนขั้นในตำแหน่งของหน้าที่การงานนะครับ ได้ฟังรายละเอียดวิธีการเรียนแล้วสนใจมาเรียนกับเราได้นะครับรับสมัครช่วงเดือนเมษายนและตุลาคมของทุกปีสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านหรือครูส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณยอดมนุษย์โอกาสมากนะครับสำหรับการแนะนำการเรียนเพื่อพัฒนายกระดับคุณวุฒิการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านของเรา จึงเกิดนวัตกรรมรูปแบบทางเลือกสำหรับประชาชนทั่วไปที่ต้องการวุฒิการศึกษานำไปยกระดับด้านพัฒนาอาชีพการทำงาน ส่งผลให้ผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice หัวข้อ กระบวนการเสริมสร้างศักยภาพคุณวุฒิจากอาชีพเพื่อยกระดับการศึกษาดำเนินสู่ผลสำเร็จตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการดังนี้ ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาเข้ารับการเทียบระดับจำนวน สิบสอง คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่ง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบ คน และผ่านการประเมินครบทุกมิติตามเกณฑ์ได้รับวุฒิการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ตัวอย่างนักศึกษาที่จบการศึกษาได้นำคุณวุฒิการศึกษาไปพัฒนาต่อยอดอาชีพของตนเอง ได้แก่ หนึ่ง นายสมานคำตื้ออายุ ห้าสิบ ปีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอาชีพลูกจ้างรายวันแขวงการทางน่านที่สองได้นำวุฒิการศึกษาไปปรับตำแหน่งจากลูกจ้างรายวันเป็นลูกจ้างประจำแขวงการทางน่านที่สองทำให้มีสวัสดิการและรายได้ที่มั่นคง สอง นางพิชยาเรืองอินตาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอาชีพข้าราชการการเมืองท้องถิ่น ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเรืองได้นำวุฒิการศึกษารองรับการสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเรืองที่จะมาถึงนี้ สาม นางสาวพนวดีสุวรรณอายุ ยี่สิบเก้า ปีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอาชีพพนักงานบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาน่านตำแหน่งรองหัวหน้าแผนกอาหารได้นำวุฒิการศึกษาปรับตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกอาหารและเบเกอรี่ สี่ พลทหารประธานิน ณ น่านอายุ ยี่สิบสอง ปีนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอาชีพทหารกองประจำการได้นำวุฒิการศึกษาไปสมัครสอบแข่งขันนายสิบทหารบกขณะนี้ทราบข่าวว่าผ่านการสอบข้อเขียนและสอบภาคปฏิบัติแล้วรอผลการสอบสัมภาษณ์ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หนึ่ง มีการประชุมผู้บริหารครูบุคลากรเพื่อวางแผนและดำเนินงาน สอง ผู้บริหารเป็นแบบอย่างให้คำปรึกษาให้คำแนะนำส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมร่วมประเมินผลกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ สาม ครูบุคลากรที่เกี่ยวข้องหน่วยงานภาคีเครือข่ายให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเป็นอย่างดี สี่ มีรูปแบบในการจัดกิจกรรมที่จัดเหมาะสมกับทุกกลุ่มเป้าหมาย ห้า มีการประสานงานเครือข่ายแหล่งเรียนรู้วิทยากรและสถานที่ หก มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานทุกกิจกรรม เจ็ด มีการทบทวนหลังปฏิบัติงาน After Action Review เอ เอ อาร์ สำหรับผู้จัดกิจกรรมทุกกิจกรรม แปด มีการรวบรวมข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรมปัญหาอุปสรรคนำเสนอในที่ประชุมเพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ไขในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปให้ดียิ่งขึ้น เก้า ยึดหลักการทำงานแบบวงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี ปัญหาอุปสรรคหรือข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานและแนวทางแก้ไขให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง ผู้เข้ารับการประเมินมีงานประจำทำให้การเขียนแฟ้มประมวลประสบการณ์มีเวลาเตรียมตัวไม่มากส่งผลให้การทำแฟ้มประมวลประสบการณ์มีข้อมูลไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ สอง ผู้เข้ารับการประเมินต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บค่าธรรมเนียมเป็นเงินจำนวนมาก ข้อเสนอแนะวิธีปฏิบัติงานที่ทำให้ดียิ่งขึ้น หนึ่ง ครูควรมีการประชุมวางแผนการจัดการประเมินเทียบระดับการศึกษาตามขอบข่าย การประเมินเทียบระดับการศึกษาร่วมกับผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาก่อนและรวบรวมข้อมูลเข้าประชุมรวมกับสถานศึกษา สอง ผู้เข้ารับการประเมินทุกคนได้เข้าร่วมในการจัดกิจกรรมและเป็นไปตามขอบข่าย การประเมินเทียบระดับการศึกษา และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม สาม ควรมีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครให้ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลได้อย่างทั่วถึงและหลากหลายช่องทาง สี่ ควรปรับลดค่าใช้จ่ายในการเก็บค่าธรรมเนียมผู้เข้ารับการประเมิน เพื่อให้ผู้เข้ารับการประเมินมีโอกาสได้เข้ามาสู่ช่องทางการประเมินการเทียบระดับการศึกษาเพิ่มมากขึ้น ห้า ครูควรติดตามผู้เข้ารับการประเมินหลากหลายช่องทางเช่นโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ เป็นต้น ขอขอบพระคุณที่รับชมขอบคุณครับ
อย่าลืมมาหา โอกาส ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านนะครับ